ที่ว่าเปิดไปรับตัวประกอบไปเช็คไปในวันที่สิบสี่นี่ตีตกลงกันได้แบบนี้ใช่ไหม
สิบสี่
สิบสี
สิบสี่ที่ที่ตกลงกับช่อง
สิบ่สี่นี่ต้องไปเอาออก
ตุลา
ผบกับให้แปลว่าก็จะอู้
จากอู วันจันทร์นี่ต้องไปออกจากอู
คือว่าให้ประกอบไปพวกไม่เรียบร้อยแบบนี้บอกผมไม่ประต้องจะทำต่อเลย เนื่องจากว่า ด้วยระยะเวลาผมไม่ความมั่นใจแล้วที่เขาพัดผมครั้งละสิบห้าวันสิบห้าวันมาเป็นปีแล้วแบบนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าอันนี้อันนี้ก็ก็นัดสิบสี่โดยตกลงจะทำให้เสร็จใช่ไหม
ครับ
อ่า
คือประกอบไปเช็คได้แบบนั้นนะ
ก็แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสี่ก็ยังไม่เสร็จอ่ะใช่ไหมสิบสี่สิบสี่
ไม่ปรับเพื่อไม่เท็จนี่ก็บอกที่ประวันแล้ว
นี่สิบสี่ก็ก็นัดไปเป็นยี่สิบอีกใช่ไหมครับมัน
ครับ ครับนั่นไงคือก็ก็จะนับอันนี้มาเรื่อยนะจนมาลงเวลาเรียนมาเป็นปี
อ่า สภาพทิ้งร้างไปเลยใช่
จริงนะ ดูแล้ว
ทิ้งแล้วสีนี่มันตรงไหนตรงตรงไหนเยอะแยะทั้งคันเลยหรือที่ทำหรือว่า
ตั้ง อาบน้ำบอกตรงว่าอาบน้ำทั้งคันเลย
อ่า
ครับ
กำลังทำครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อ๋อมันมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้มันติดขัดยังไงบ้างครับ
อ่าไม่ได้ติดขัดเลยครับตอนนี้ก็ผมกำลังดำเนินการให้ครับกำลังจะเสร็จแล้ว
รถรถนี่มันมันมีอ่าสภาพยังไงเสียยังไงบ้างครับเห็นว่ามันมันต้องติดขัดตั้งตั้งหลายหลายวันนะครับพี่ครับ
อ่าพอดีทำสีครับแล้วก็สีมันแตกครับสีมันพอเวลาสีมันแตกเสร็จ อ่ามันเป็นสีเก่าครับต้องมาทำสีใหม่อ่าตกลงกันว่าสาดสีครับอาบน้ำใหม่ทั้งคันแล้วก็สีเก่ามันดันออกมา
ครับ
ซึ่งว่าผมผมก็แจ้งไปแล้วว่าสีเก่ามันดันออกมาแกก็
ครับ
ไม่รู้ยังไงของแกเหมือนกัน
ครับอ่าเพราะเพราะว่าถ้าถ้าดูจากจากระยะเวลาก็คือมันมันก็นานอะนะครับพี่นะตั้งแต่เดือนพฤษภาหกห้านี่มันมันหกเจ็ดไปแล้วครับมันมันสองปีสองปีนะสองปีกว่าแล้วอ่าทีนี้ผมว่าถ้าถ้าทำสีเนี่ยเราก็ควรน่าจะเสร็จสักเดือนสองเดือนอะนะอ่าททีนี้
ใช่ใช่ครับใช่ครับอย่างนี้ผมเข้าใจครับ ใช่ครับพี่เอ่อเนี่ยครับพอ มันเสร็จภายในเดือนสองเดือนมันเสร็จถูกก็จริงแต่ว่า สีเก่าอะมันดันออกมาผมตอนแรกอะผมแจ้งว่า แต่ต้องบูสีใหม่แกว่าแกก็ให้อาบน้ำอาบน้ำไปอาบน้ำไปผมแจ้งแล้วว่าสีมันดันออกมา
ครับ
สีเก่ามันโทงออกมาครับ
ครับตอนตอนนี้ระบบภายในพวกไอ้ที่มันไประหว่างซ่อมอยู่นี่มันมันเกิดความอะไรเสียหายเพิ่มเติมไหมอย่างเช่นพวกแอร์พวกยางพวกอะไรที่มันรอเนี่ยพวกนี้มันมันต้องเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าเราเราจะทำเฉพาะสีแล้วก็ส่งมอบกลับเลย
อ๋อพวกไอ้พวกยางพวกแอร์ยางปกติทุกอย่างครับเพราะว่ารถผมเลื่อนเข้าเลื่อนออกอยู่ครับรถยังติดเครื่องอะไรก็ยังติดปกติครับเบรกก็ยังใช้ได้ปกติครับผม
เราเราสามารถที่จะแล้วเสร็จอ่าเรื่องดังกล่าวนี้ประมาณกี่วันได้ครับพี่ครับผมจะได้ให้คำตอบเขาเพราะเขาก็อ่าร้อนใจมากว่ามันมันเวลานานนานจริง
อ่านี่ผมดำเนินการอยู่ ทำตอนนั้นอยู่ก็ประมาณ สิบวันสิบเอ็ดวันประมาณสิบสองสิบสามวันนะครับน่าจะได้
ๆคือเริ่มผิดนัดตั้งแต่สองเดือนก็คือเรานับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดอ่า
กรกฎา
กรกฎานะครับยี่สิบเอ็ดกรกฎาเนี่ยเป็นการผิดนัดพอผิดนัดเนี่ยความเสียหายมันอาจจะเกิดในส่วนของเราต้องไป ไปเช่ารถไปดำเนินการรถที่เราจำเป็นต้องใช้ในแต่ละวันอ่ะ
ใช่ครับ
นะทีนี้ความเสียหายมันก็จะเกิดของเรานะครับเดี๋ยวทนายก็จะดูให้ว่าส่วนไหนที่มันเกี่ยวข้องถ้า
ครับ
อ่าเดิมโดยเขาไปตกลงที่ที่สคบเรื่องนี้เราก็ไปร้องที่สคบครั้งนึงเลยใช่ไหมครับ
ลองเลยครับลองมาปีกว่าแล้วด้วย
เราเรามาปีกว่าแล้วปรากฏว่านัดกันวันที่สิบ
สิบ
สิบสี่สิบสี่นี้สิบสี่
ครับสี่ตุลาเนี่ย
สิบสี่ตุลานี้ครับเมื่อกี้ก็ได้สอบถามไปไปครั้งหนึ่งนะเขาก็
ครับ
นัดไปเป็นน่าจะเป็นยี่สิบสองอีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ทุกครั้งที่เราเขามีการผัดผ่อนไปแต่ละครั้งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีความคืบหน้าหรือเปล่านะ
ที่รับปากไว้เลยคือ ไม่มีความคืบหน้าเลย
ทางของผู้เสียหายก็ได้เข้ามาร้องที่สภาทนายความนะครับ ดูดูจากพฤติการแล้วก็คือทางของเขาเนี่ยได้นำรถไปซ่อมที่อู่นะครับ แต่ได้มีการนัดส่งมอบกันก็คือทำให้แล้วเสร็จภายในสองเดือนนับแต่ วันที่ทำการส่งมอบแล้วก็มีการชำระเงินกันไปบางส่วนเมื่อเมื่อดูตามพฤติการแล้วเนี่ยก็ก็ดูเรื่องของการจ้างทำของนะครับทีนี้ พอหลังจากที่ครบกำหนดแล้วปรากฏว่าไม่ได้มีการดำเนินการซ่อมให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาเนี่ยจึงเป็นเหตุให้ทางของ ผู้ผู้เสียหายเนี่ยเกิดความเสียหายทีนี้พอดูจากตามพฤติการแล้วเนี่ยมันเกิดเกินเวลาสองปีกว่านะครับทีนี้ความเสียหายมันก็ก็มีครับก็ก็ดูจากที่เขามาได้ได้ร้องเรียนต่อกับผมนะ